สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ กับคลิปหาปลาครับวันนี้ครับ หายิง จอบยิงปลาครับอยู่คลองธรรมชาติเฮาเลยนะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวจอบเบิ้งซองเบิ้งน้ำกันนะครับ หามีหาพอตัวใหญ่ เห็นแต่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ว่าตัวใหญ่พี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม หลุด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 บ่เนาะหลุดบ่เนาะ ถึกหลังน้อยเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เนี่ยครับถึกหลังน้อยเดียวครับ งามๆอยู่ครับใส่นี่ ได้อยู่ครับ เปิดนัดแรกกับหมานเลยครับ ถือกอยู่ครับพี่น้องก่อน ใส่เดียวกันเลย ขอบคุณนะครับ นี่ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ ใส่นี่บ่น้อยเด้อครับพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับแต้มที่สองมาแล้วครับผม กดปลาจะเข้าครับเดี๋ยวเลี้ยงอยู่เด้อครับซ้ำนี่ เรียบร้อย ใส่ฝ่ามือใช่ไหมนี่ นะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาส่องเบิ่งทางนี้จะเข้าครับ จะฟังทางนี้ครับ โอ้ยปลานิลพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ครับอีกจะข้าวครับพี่น้อง จะข้าวก็จะได้พาพี่น้องเมื่อเลยนะครับ ก็เลยเนี่ยบ่ออกว่าตัวใดตัวใหญ่ตัวน้อยเลยครับ ตัวใหญ่ขึ้นพี่น้องโอ้ เห็นมันล่องอยู่ทั้งล่าง เลยตาดเข้าไปเบิ่งนะครับ นี่ ใส่นี่ครับ นี่ เข่าหัวเลยครับพี่น้องมองนี่ เรียบร้อยครับ แต้ม3ครับพี่น้อง ปลานิลคลองนี่ก็มีแต่ใส่นี่แหละครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง จะได้ล่ำลาพี่น้องครับแต้มที่3ตัวสุดท้ายนี่แหละครับผม นี่แหละครับ พี่น้องพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับเออ ขอบคุณครับขอบคุณที่ เบิ่งมาจนจบครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยครับผม ได้ครับมา3แต้มครับนี่ ได้3แต้มครับ1 2 3ใส่สูสีกันแล้วครับ นี่ เอ้ย ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม